สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมพาเพื่อนๆมาขับเจ็ตสกีเล่นกันนะครับผมส่วนทริปในวันนี้นะครับผมเราลงเรือกันที่แถวๆอัมพวานะครับมุ่งหน้าสู่จังหวัดราชบุรีกันนะครับผมวันนี้ผมได้พาคุณแฟนนะครับมาตกระกำลำบากกันด้วยนะครับสำหรับทริปนี้และต้องขอบอกเลยนะครับว่าทริปนี้นะครับมีทั้งร้อนฝนตกแล้วก็ ร้อนมาก <laughs> เอาละครับในเมื่อทุกคนมากันครบหมดแล้วนะครับเราก็เริ่มออกเดินทางกันได้เลยนะครับผมซึ่งขอบอกว่านะครับผมบรรยากาศ2ริมฝั่งแม่น้ำนะครับบรรยากาศดีมากๆนะครับผมมีทั้งบ้านเรือนนะครับสมัยร.5 ด้วยนะครับผมเอาละครับเราเดินทางมาชั่วโมงกว่าๆนะครับเราก็มาถึงจุดแวะพักรับประทานอาหารกลางวันกันนะครับผมร้านนี้เมนูแนะนำเลยนะครับเนื้อทอดนะครับอร่อยมากๆนะครับผมเอาละครับเรารับประทานอาหารกันเสร็จแล้วนะครับเราก็ออกเดินทางประมาณอีก10นาทีนะครับเราจะไปสู่จุดเช็คอินจุดที่2กันนะครับผม อันที่จริงนะครับจังหวัดราชบุรีนะครับมีคาเฟ่สวยๆหลายแห่งมากๆนะครับยังไงก็ฝากคาเฟ่แห่งนี้กันไว้ด้วยนะครับใครแวะราชบุรีก็มาเช็คอินกับคาเฟ่แห่งนี้ได้นะครับผมส่วนเพื่อนๆท่านใดครับที่เคยมาคาเฟ่แห่งนี้แล้วนะครับช่วยบอกในคอมเมนต์เลยนะครับว่าคาเฟ่แห่งนี้มีชื่อว่าอะไรนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมและคุณแฟนขอลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
เป็นไง
เดี๋ยวมากินทุกวันเลย